ภาพให้ดีในทุกวันด้วย ซี โอ ออย ครับ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ครับภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับ ยกที่สองครับเนี่ยจังหวะสับศอกซ้ายของประจันวาวุธครับยกที่สามครับเกมเปิดครับ
อ่ะตามต่อนะครับครึ่งทางยกสามครับ เจ เจ Memory นะครับที่จังหวัดขอนแก่นครับเพื่อนพ้องน้องพี่ไปใช้บริการกันได้นะครับอีกหนึ่งสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ซาวน่าเปิดเวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับสี่ทุ่ม อ่ะ เจ เจ Memory นะครับ แล้วก็ครบเครื่องทุกเรื่องวงการมวยครับอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่เพจมวยทูเดย์นะครับ บนเวทีครับตามต่อขวาเจอขวาครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเอาละครับ ตอนนี้ทางด้านของคมอาวุธสองยกที่ผ่านมาทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับ
ความหลากหลายของอาวุธนี่ถือว่าจะเป็นปัญหาของขอไปครับ ความหลากหลายอาวุธของประจันบานเนี่ยครับจะเป็นปัญหาของคมอาวุธหรือเปล่าครับ เริ่มเดินบ้างแล้วนะครับคมอาวุธ
เอาละครับต่างคนต่างต่อยในทรงของตัวเองแล้วนะครับ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนครับดูไปด้วยแล้วก็คิดตามไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยนะครับ อ่ะ นั่นแหละครับชอบทรงไหนครับ ชอบใครชอบมันเนี่ยครับคมอาวุธ นี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาอยู่แล้วนะครับเดินติดถึงตัวแล้วครับนั่นแหละครับหมัดนำแข้งตาม
อ้าว แม่เดินแล้วต่อยได้นะครับคมอาวุธถอยนี่มันไม่ไม่ใช่สไตล์ของคมอาวุธ
ขยับเข้าไปครับ โยนเข่าขวาครับ เตะขาครับคมอาวุธ อ่าละครับเน้นช่วงล่างครับ ก็ลองไปดีและหลายอย่างครับ หมัดบ้างนี่ครับเตะขาบ้างครับ ดูว่าคู่ต่อสู้จะออกอาการให้ตัวเองนี่ย้ำไปตรงไหน อ่ะเจอศอกซ้ายของประจันบานอาศัยความเร็วครับประจันบานครับอาวุธเตะขวา
อืมศอกซ้ายแล้วดันออกไปครับ ไม่แลกไม่ปะทะด้วยแหละครับสู้กันครับ ดูนะครับศอกซ้ายเอาละครับทางด้านของประจันบานดูนะครับสับศอกแล้วถอยออกมา
แม่คู่นี้ดีมากเลยอ่ะจัดได้ดูดีจริงๆนะครับ คมคมอาวุธน้ำเงินนะครับประจันบานแดงเอาคมอาวุธบุกแล้วหน้าที่เขาจะต้องเดินตลอดนะครับคมอาวุธ
ขยับศอกซ้ายครับแต่ว่าหน้ายังไม่แหกนะครับเอาเจอศอกซ้าย เนี่ยครับอาศัยอาวุธเยอะครับเตะขวามาครับคนหนึ่งอาศัยความหนักหน่วง ในในขวางเอาไว้ครับต่างคนต่าง
ถ้าแผลแตกนี่จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลจากเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดชั้นดีครับ จี ที โอ้ย อ่าว่าไงครับเจียวเจ้าเลยครับในช่วงท้ายยกชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมา
คู่ชกของเฮอริเคนคนต่อไปครับ กล้าเอาเฮอริเคนมาวัดชั้นคมอาวุธเลยครับ
โอ้
โอ้โหเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าก็ต้องสู้เขา
โอ้โหนี่ทำงานล่วงหน้าเลยครับติดตามนะครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ครับอตกสามนนทบุรีอย่างนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะครับ คุณสมจิตแว่นแก้วซอเอแล้วก็ดรวิชิตครับ เนี่ยครับจะเลี้ยงอาหารนะครับแฟนๆมวยทุกท่านเลยครับเอาละครับทางด้านของคมอาวุธ เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาครับต้องบอกว่าต้องต่อยตามทรงของตัวเองนะครับ
เอาชนอย่างเดียวคมอาวุธไม่ต้องชนนี่ ถ้าตั้งรับไม่ใช่คมอาวุธประจันบานต้องรับให้โอ้โหศอกดีเหลือเกินเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเข่าโอ้ขวานคนละเล่ม
โอ้เจอศอกขวานะครับเอาศอกซ้ายก็มาครับทางด้านของประจันบานครับของอาวุธเดินชนต่ออุ้ยถีบหน้าครับหมัดขวาไม่ถึงครับคล้องในได้ตีได้ไหมเอาตีเข่าซ้ายครับประจันบานครับประจันบานรัดเอวครับเพื่อรอกรรมการ
เอาละครับมากลางเวทีครับเดินต่อครับทางด้านของคมอาวุธกล้าแลกกล้าลุยกล้าเดินกล้าบวกอยู่แล้วนะครับเอาละครับที่ผ่านมาทางด้านของประจันบานต้องบอกว่ายังไม่โดนครับดักด้วยศอกซ้ายครับคมอาวุธขวาได้ไม่ได้ครับหมัดขวานำเข้าไปขวาได้หาเหลี่ยมหาจังหวะตีได้ไหมประจันบานเนี่ยครับเด้งตีด้วยเข่าขวาเอาละครับกรรมการบนเวทีพงศักดิ์แป้นละม่อมครับปล่อยให้ตีหนึ่งครั้งครับ
เดินเข้าไปต่อนะครับทางด้านของคมอาวุธครับเนี่ยครับท้าดวลชวนแรกไปเจอเหลี่ยมของประจันบานเอาคล้องได้ครับคล้องได้ คล้องได้เอาตีเข่าขวาครับคมอาวุธ ในได้แค่ป้องกันครับตอนนี้ประจันบาน
คมอาวุธเดินต่อครับ เนี่ยครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เสียต๋องสุรพลประสิทธิพันธ์นายใหญ่แคมป์ เอฟ เอ กรุ๊ปลุ้นอยู่หน้าจอทีวีครับเอาละครับก่อนได้ได้ตีขยมเข้าไปวงในว่าไงครับนั่นแหละครับประจันบาน ดันบ้างครับได้จังหวะดันบ้างครับ ดันเข้าไปครับ ดักด้วยศอกซ้ายมาเสียงเฮมาอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าหลายละรอกเหลือเกินครับคู่นี้เอาละครับประจันบานฮึดมาอีกแล้ว โอ้โห ยกนี้ยกเดียวนี่หลายตลบแล้วครับ
โอ้โหต่อยกันวันนี้โอ้โห ที่ไหนไหนไหนก็ดูกันลุ้นกันลุ้นเอาแต่ยัดมาจับเทไป
โอ้โห มองมุมไหนครับ มองยังไงก็ได้มองให้เหมือนกรรมการครับเพราะว่าดีคนละอย่างจริงๆครับเตะขวาราคาไว้ครับ แล้วก็หมดยก แล้วก็จะเป็นแต้มก็คือการออกอาวุธกระทำคู่ต่อสู้ครับนี่ยกทุกท่ายกสุดท้ายครับ เป็นคู่แรกที่เดินมาถึงยกนี้ครับในวันนี้
อ่ะตามต่อครับข้างหน้าครับไฟหน้าเจอทางด้านของ เฮอริเคนครับเอาละครับก่อนในเด้งตี
ก็เรียกว่าเอาเฮอริเคนมาวัดชั้นเลยครับ จะผ่านหรือไม่ผ่าน
เอาละครับเป็นโอกาสของประจันบานอีกครั้งหนึ่งที่ไว้โอ้ยแม่เจอมอนยันหลักครับ
ครับ
อืมแต่ว่าไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับเชื่อว่าได้ใจของแฟนมวยดีวิถีไทยแล้วก็ศึกจิตเมืองนนท์ในวันนี้อย่างแน่นอนครับ สุนทรศรีโบลาวรชิตแช่มชื่นแล้วก็ชัดชัยสอนทาครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของประจันบานนะครับ เนี่ยครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีจากศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับพลิกกลับมาชนะคะแนนคมอาวุธแบบสนุกเลยครับ
ครับก็รับรางวัลนะครับจากยาบำรุงร่างกายนะครับ ตราเสือนะครับตราเสือสิบเอ็ดตัวครับยาผงยาแผ่นยาน้ำบำรุงร่างกายตราเสือสิบเอ็ดตัวครับโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับกราบขอบพระคุณครับที่มาร่วมส่งเสริมมวยไทยไปด้วยกัน พักกันก่อนนะครับ